สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้จะพาไปมูอีกแล้วนะคะ ที่ถ้ำนาคาบึงกาฬนะคะ เราต้องจองคิวในการขึ้นไปบนถ้ำนาคาโดยใช้แอป QQ App ก่อนนะคะ จองยากนิดนึงแต่ตอนนี้ขวัญใจ Style จองได้สำเร็จแล้วนะคะ เราต้องไปเสียค่าบริการที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว 30 บาท แล้วก็ที่นี่จะมีไกด์ท้องถิ่นให้บริการด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยขวัญใจ Style พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นถ้ำนาคานะคะ ติดตามขวัญใจ Style ดูว่าขึ้นยากขนาดไหน ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยขึ้นสูงมากๆนะคะ เดี๋ยวตามไปดู ระยะทางในการขึ้นถ้ำนาคานะคะ 1,400 เมตรนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเตรียมใจนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปเยอะๆนะคะ รวมถึงเราต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมง แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเตรียมน้ำไป 2 ขวดนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เพราะระยะทางมีทั้งทางเลียบแล้วก็ทางขึ้นบันไดค่ะ
ประตูเต่าที่นี่คือประตูเต่า รอดขอให้ผ่านให้ถึง ประตูเต่า ตรงนี้เป็นประตูเต่า จะมีจุด A ถึงจุด L นะคะ ถ้ำนาคาจะ 1,200 เมตร แต่ละจุดก็จะห่างกัน 300ถึง400 นี่คือบันไดแรกเลยนะคะ ที่จะเห็น warm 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 นี่แค่ warm เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกัน ดีแล้ว อยากจะท่อง A B L เนาะ เฮ้ยจุด B แล้ว สู้ๆค่ะไม่
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ โอ้สุดยอดดูบรรยากาศ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินตั้งแต่จุด A นะคะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจนถึงจุด B ตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวขึ้นมาส่วนใหญ่ขึ้นมาได้สบายมากๆเลยนะคะไม่มีใครเหนื่อยเลยนะคะเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยค่ะ
ไม่จริง เศียรพญานาคนะคะ
แนวดิ่ง ถ้าเราเอา200 เมตรมาพาดลงมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่
F ของเรา ถ้าไปถ้ำนาคาก็ 800 เมตร
น้องถามว่าพักไหมหรือยาวเลย
คิดถึงแม่ใหญ่หน่อยนะคะ
คิดถึงแม่ค่ะ
เหนื่อยมากๆเลยแม่
สนุกมากเลยค่ะแม่ไม่เหนื่อย
เหนื่อย ตรงนี้เป็นหินนะคะที่ลักษณะเหมือนเกล็ดพญานาคที่เขาเรียกว่าหินน้อยหนานะคะ ก็สถานีวิจัยปากช่องมีน้อยหนาแล้วก็เอาไปฝากอาจารย์เรืองหน่อยเนาะนะคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เราขึ้นไปเลยสบายมากๆเลย
กันต่อ ที่ทาง นี่บันไดวัดใจ
แต่ว่าไม่มีเชือกให้ไต่ใช่ไหมคะต้องใช้ร่างกาย
อันที่หนึ่งนะคะ สูงมากๆเขาบอกว่าผ่านไปทางนี้ก็สบายละ
แต่เมื่อก่อนเขาก็ใช้ทางนี้
มีจุดพักระหว่างทาง โอ้ว่าจริง ไกลและไกลนะคะ แต่นี่คือเส้นทางที่ขึ้นสมัยก่อน
ชัดเจนไม่ทำ
เห็นไหม ความสูงอยู่ประมาณนี้เลย เห็ดยักษ์นี่ไง นี่คือหินเห็ดค่ะ นี่ขึ้นข้างบน กินได้ทั้งหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
ซึ่งเดินไปอีก2 กิโลจะถึงที่นอน
ชมพญาวานรกันนะคะ
กล้องลั่นด้วยนะเมื่อกี้ลั่นเองเลยนะ
หินพญาวานรนะคะ ให้อยู่นิ่งเลยนะบันไดแดง
มีกี่แดงคะสองแดง มีแดงเดียวโอ๊บ
มีบันไดแดงเดียว
จบชีวิต ใกล้ละ ใกล้ขาดใจละ
เฮ้ยจริงนะ
ไป ขอไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ ถ้าทีเดียว
โอ้โหสูงมาก หุย เฮ้ยเราผ่านมันใจสไตล์มาได้ทุกคนต้องมาได้ คุณครูสู้ๆ ครับ นี่
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
กระโดดขึ้นได้จ้า
หลังอานด้วยครับ สุดยอดขึ้นทุกวันนะคะ โหวิ่งขึ้นเลยอะ สู้ๆนี่แหละเราจะไปด้วยกัน แต่ชีวิตมันสู้กลับค่ะ ถึงจุด H แล้วนะคะ หลังจากขึ้นบันไดมาสูงมากๆนะคะ รวมถึงสะพานแดง สะพานขาใจนะ ก็ถึงจุดนี้แล้ว ต่อไปจะเป็นทางลาบแล้ว100 เมตร โอ้ เราจะประสบความสำเร็จแล้ว
แต่เด้แต่เด้อย่างเงี้ย
ถึงแล้วหัวพญานาค
อันนี้คือ เสียงที่สาม
เสียงที่ 3นะคะ
คือเจอที่3แต่ว่าอยู่ก่อน
แต่เจอก่อน
ปกติเขาขอเรื่องอะไรกันอะ ไม่เห็น
อุ๊ย
เซียนเหรอคะ
ที่ขอพรอ่ะเขาขอเรื่อง
เด่น
เหมือนมากๆเลย มีตามีจมูก
ขอที่เศียรหรือว่าขอที่องค์
ขอเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอคะก็เด่นเลยขอเรื่องแบบทรัพย์สินเงินทองค่ะ
สามารถขอเลือกทรัพย์สินเงินทองได้นะคะ หน้าเป็นถ้ำนาคานะคะ จุด J
ไม่ได้จะขึ้นนะ
ถึงจุด J นะคะ เมื่อกี้จะเจอเศียรพญานาคที่3นะคะ เป็นเศียรพญานาคที่ค้นพบเกิดเศียร สุดท้ายนะคะ แต่อยู่ก่อนทางขึ้นถ้ำนาคานะคะ สวยงามแล้วก็มีเหมือนมากๆ มาถึงขวัญใจสไตล์ขนลุกเลยนะคะ ที่จุด J นะคะ จะเริ่มเป็นจุดปีนป่ายนะคะ ให้ระมัดระวังนะ ปีนจนถึงข้างบนเลยนะ มีเชือกให้ไต่นะคะ จะไม่มีบันไดแล้วนะ เริ่มปีนเลยนะคะ ใช้เชือก ขึ้นไปข้างบนเลย จุดสุดท้าย แล้วก็จะเป็นแนวลง
เป็น หลังไอ้นี่อะไรนะ
นี่ไงปลาวาฬ ถึงจุด K แล้วนะคะ ทางเข้าถ้ำนาคา เราสำเร็จแล้ว
ให้รางวัลจนช็อกไปแล้ว
9:30 2 ชั่วโมง นี่เราเดินมา2 ชั่วโมงแล้วครึ่ง
ใช่ เราต้องปีนนั้นขึ้นไปเหรอ
200 เมตรนี่ไง ตามพี่มาค่ะ
นู้นเป็นบึงโขงหลง บึงกาฬ เจดีย์ฝั่งนาคีนะคะ เห็นไหมเอ่ย เจดีย์กองข้าว ถ้ำนาคา100 เมตร ผู้พิชิตถ้ำนาคาด้วยศรัทธาพญานาคอุทยานแห่งชาติภูลังกา บึงกาฬ เลมาก่อนเพื่อนเลย สำหรับคนที่มาถ้ำนาคานะคะ จะมีคิวลงถ้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการรอที่นี่นานนะคะ ดังนั้นใครมาไวก็จะได้คิวก่อนนะ อย่างนี้ขวัญใจสไตล์ได้62นะ บอกเลขไว้ก่อน
จวดจวดจวด
จวดเลยจวดจวดจวด
จวด
คืออะไร
จวดเลยจวด
ไปเลยจวด ไปแบบเร็ว
ครับพอตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะไม่มีการแนะนำนะครับ ให้ไกล
<laughs> ถึงคิวแล้วแล้ว
โอ้โห
20 เมตร ก็ควรปฏิบัติก่อนเข้าถ้ำนะคะ นี่ทางลงถ้ำนาคานะ ลงกันลงกัน บรรยากาศเย็นมากๆเลยนะตอนนี้ โอ้ โหตรงนี้สวยมาก ยอดเลยค่ะตรงนี้ นี่เราอยู่บริเวณถ้ำนาคาแล้วนะคะสวยมาก ดู เดี๋ยวหันให้ดู อยู่บริเวณนี้ดูเกล็ดพญานาคเลยเนาะ สวยงามมากๆมาถึงแล้วขนลุกเลยนะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันดีกว่า ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ บริเวณนี้นะคะสามารถขอเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองนะคะแต่ห้ามขอเรื่องความรักนะคะ สามารถเข้าไปจะมีพระนาคปรกนะคะเราสามารถขอพรในนี้ได้ เราจะ เข้าตรงนี้นะคะเป็นเมืองบางบทนะคะประตูเมืองบางบทเป็นเมืองลับแลนะคะที่ สมัยก่อน
ขวัญใจ Style บังหมด
บังหมดตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยบังหมดทุกอย่าง เป็นไงบ้างคะขวัญใจ Style พาไปดูในถ้ำนะคะก็ ข้างในนะคะคนค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ ถ้ามาในวันปกติวันธรรมดาได้ก็คงจะโอเคนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรา เดินไปถ้ำ ไปดูเศียรพญานาคเศียรที่หนึ่งกัน เจดีย์หลวงปู่เสานะคะเห็นไหม
ตรงนี้เราเรียกจุดชมวิวผานางคอยนะครับ
140 ขั้นนะคะ
รูปลูกแก้วเลยค่ะขอพรโอ้โหสัมผัสกับเพิ่นเลยค่ะขอพรเบิกทรัพย์พญานาคเลยค่ะ
ทางนี้ไปไหนอะคะ
ตรงนี้ไปเจดีย์หลวงปู่เสาค่ะจะเป็นอาจารย์ของหลวงปู่วัง
ไกลไกลไหม ไกลไหมคะ
500 เมตร
โอเคขอบคุณค่ะ
เดินทางนี้ค่ะดี ทางลาดเดินสบายค่ะ
<laughs> อู้ทาง สวยไหม เจดีย์หลวงปู่เสาค่ะ สวยงามมากถ้ามองจากไกลๆก็จะเห็นนะคะสีทองอร่ามเลยที่หลวงปู่เสาน่าจะมีห้องน้ำอยู่บริเวณนี้นะคะสามารถตักน้ำลงไปแล้วเข้าห้องน้ำข้างล่างได้เลย เสื้อลักกี้ก็จะมีน้องหมาถ้ำนาคาค่ะเล่นน้ำสบายดูวิวเขานะ จากุซซี่เลยนะจ๊ะธรรมดาที่ไหน ต่อไปนะคะจะลงไปถ้ำ หลวงปู่วังนะคะ จะเป็นทางลงละทางกลับละ โอ้ยสู้ๆจะไปหาเศียรพญานาคที่หนึ่งนะสำหรับใครที่ถามเรื่องห้องน้ำนะคะที่นี่ก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันเป็นทางไปที่ ถ้ำหลวงปู่วังนะ จะมีห้องน้ำบริการนะคะ ถึงแล้วนะถ้ำ ถึง หัวนาคาหนึ่งถ้ำหลวงปู่วังนะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเดี๋ยวเราต้องไปขอพรที่ถ้ำหลวงปู่วังด้วยเราจะเข้าสู่บริเวณขอพรนะคะเราต้องถอดรองเท้านะแล้วก็เข้าไปข้างใน ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราไปดูกัน คล้ายๆกับพลูโตเลย ต้องระวังศีรษะหน่อยนะโอ้คนเยอะมาก เราจะต้องต่อคิวนะคะเพื่อขอพรนะคะเรียกทรัพย์จากพญานาค สีทองนะพญานาคสีทองพญานาคศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ ทุกคนต้อง นี่ นะคะ เดี๋ยวเราต่อ
เจ้าที่ผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ ขอโปรดจงรับบุญกุศลนี้และโปรดประทานพรให้แก่ลูกหลานให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการ
ไปชมเสียนที่หนึ่งนะคะ ถ้าคนเยอะคงต้องต่อแถวเข้าไปข้างในนะคะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกัน
นี่ค่ะ
ระวังหมื่นนะครับระวัง
ระวังมือ
เด้อ
รู้เรื่องซะด้วย อาทีละคน
เราผ่านขวัญใจสไตล์มาได้ทุกคนต้องมาได้
อากาศข้างบนดีไหมคะ
โอ้
เย็นครับเย็น
เป็นไงคะ
เย็น
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ต้องรีบขึ้นมาเลยครับ เย็นครับเย็นเย็นต้องรีบขึ้นมาเลย
อุ้ยสดชื่น สดชื่น คุณครูสู้ๆ
พอถ่ายมุมนี้เสร็จต่อที่มุมนี้นะครับนี่
โอ้โหใจ
ค่ะสำหรับวันนี้ขวัญใจสไตล์ก็ ลงมาถึงที่สุดท้ายแล้วนะคะมาถึงแล้ว ขวัญใจสไตล์ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับขวัญใจสไตล์ด้วยนะบ๊ายบาย